สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาชมความน่ารัก ความมีน้ำใจของน้องแคทกันนะคะ น้องแคทไม่เคยลืมนะคะ ที่จะส่งกำลังใจให้กับน้องๆ วงโปงลางนาคำชะโนดนะคะ ซึ่งวันนี้น้องๆ ได้ไปทำการเปิดหมวกนะคะ แสดงรับบริจาคนะคะ ที่ข้างๆ บิ๊กซีบ้านดงนะคะ ซึ่งน้องแคทก็มาร่วมทำบุญกับน้องๆ ด้วยนะคะ โดยการบริจาค 1,000 บาทนะคะ และน้องๆ คณะทีมก็ได้มาขอบคุณน้องแคทด้วยนะคะ น่ารักมากๆ เลยนะคะ มิตรภาพนะคะ ไมตรีที่ดีที่มีให้แก่กันนะคะ และรับฟังทีเซอร์เพลงใหม่ของน้องแคทกันค่ะ
กราบขอพรองค์ปู่ศรีสุทโธ ตั้งนะโมกราบย่าศรีปทุมมา บายศรีตั้งจับกีบเป็นงวงงา เอ่ยวาจาไปถึงเมืองบาดาล ปาฏิหาริย์ให้มีจริงแน่เด้อ ลูกอยากเจอคนที่เคยสัญญา บ่าวหนองหานมาเว้าหวานน้ำตาลสา คิดเห็นแต่หน้าอ้ายบ่มาหาเลย สาธุเด้อศรีสุทโธยังกะหม่อม ลูกขอน้อมให้ปู่เอิ้นเขาคืนมา อย่าให้ลูกได้ยืนฝายน้ำตา ดนปานใดกะสิท่า ให้อ้ายคืนมาถอนคำ
ฟังเพลงนี้แล้วแอดขนลุกเลยนะคะ ดูขลังมีมนต์เสน่ห์มากๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ จากเพจน้องแคทกัลยาณีค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ